สวัสดีค่ะ รายงานสภาพอากาศประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ค่ะ อุณหภูมิตลอดทั้งวันเฉลี่ยอยู่ที่ 26 ถึง 32 องศาเซลเซียสค่ะ นับว่าเป็นอากาศที่ปกติมากๆ ที่จะออกไปเดินเล่นนอกบ้านค่ะ ความชื้นอากาศนะคะ 56% ค่ะ เป็นความชื้นที่กำลังดีมากๆ ความเร็วลมในวันนี้นะคะ ต่ำกว่า 12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ลมก็ชิวๆค่ะ เหมาะกับการเดินออกไปสูดอากาศหายใจข้างนอกค่ะ อากาศวันนี้นะคะ โดยรวมแล้วค่อนข้างดีค่ะ อาจจะมีฝนตกเล็กน้อย ลมพัดนิดหน่อยค่ะ พอจะเป็นอรรถรสค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ออกไปเดินเล่นกันปะ ไปดิ ก็เห็นรายงานสภาพอากาศบอกว่าอากาศดีไม่ใช่เหรอ โอเค งั้นไปเลย เฮ้ย ไหนบอกลม ไหนบอกลมไม่แรงไง <laughs> บ้า แกก็คิดมาก น้ำฝนไม่เห็นตกเยอะเลยแก ฝนตกไม่อยู่แล้ว ฝนตกนิดเดียว
봐. 깜짝 놀라지.